ท่วงเลยบัดนี้
หิวเออ
ท่วงเลยล่อ
แกงหน่อไม้
ล่อคักล่อแน่
รอคัก
ล่อคัก
ปลาไปกินเขา
รอแน่
ล่อแน่ล่อบอดคักล่อบอดแน่
แกงหน่อไม้
คือได้ยินว่าสิเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้กินแตะกลางเว้นพู้น
หน่อไม้ คือได้ยินว่าก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เว้น
หาตั้งแต่กลางเว้นนี่นี่
หากลางเว้นบ้านได้กินหยังเลย
มี บ่นี่
เนี่ย
ตั้งแต่มื้อ
เอาคือแต่ได้
ก๋วยเตี๋ยว
เช้านี่บ่
ตูนแท้
ค่ะบอดว่า
ทันได้กินข้าว
หาแต่พุ่นนี่นี่
แม่ฝนตกมาเตียงนี้ไม่เตียงนี้มันสิบ่นี่
ฝนตก
โอ้ยกระทาอยู่สิแหล้ว
แต่ฝนตกมาหันอยู่ไสบ่นี่
อยู่นี่
อยู่จุ่มกันอยู่ปานเฮ็ดปัวไก่หน่อยนี่แล้วค่ะ
มี
ไฟก็บ่มี
มาไปกินแกงหน่อไม้ก็ได้
ไปกับบ่มี
นั่น
ขอโทษขออภัยมานี่ที่เป็นมุกจับก่อน
มามาไปไปนี่
ตู้กินน้องหมู่เฮานี่
ได้ยินแตะเมมึงบอก
นี่ตู้กินขนาด
หากินก๋วยเตี๋ยวตะเกียงหัวน้ำบอดโจไหม
ไปไปบอดพาไปกินข้าวมา
หากินก๋วยเตี๋ยวแต่เล่าหรือบอกไม่ให้กินนักเทียไหม
มันหลบ มันหลบปากแล้วมันหน่อยเลย
โอ้
มาเมดานี่
มามามาหาขอเขาเพิ่นกินเฮาบ่นี่มาเฮ็ดการเฮ็ดงานขอเขาเพิ่นกินหิวเขาวด้วย
หมอลำเคยได้ยินแต่หมอลำขอเข่าอันนี้ยูทูบเบอร์ขอเข่า
หมอลำขอเขา YouTube ขอเขา
ยูทูบเบอร์ขอเขา
นั่นนี่สวยอยู่หันแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้กับตะบุ้ง
อืม อืม ครับบ่บัดสิขอเขากินบัด
ขอเข่ากิน
ไอ้ถ้าถ้ากินก๋วยเตี๋ยวตะเทียง ตาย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 ขาสั่นเลย
มีน ออกมาฝนตกบันนี้แตกนี่ไปโอ้ขอโทษขออภัยทุกคนโอ้
อันนี้ตั้งแต่มื้อเช้าพุ่นนี่บางคนเขาวเช้าก็บ่ได้กินนี่นี่
คือว่าไปตัดได้ตูนเท้
ไปเบิ่งเป็นหยังกินนมกับขนมอัญญะอยู่โดยเฉพาะประธานว่ะ
เพิ่นบ่ยอดังครับกองกำลังดัง
เอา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 แบบหลังห่านเลยเรียกมาตักเอาถือไปพร้อมท้ายไปพร้อมมันหิวแล้วมันก็ได้ให้สิ
ฝากกล้องมาฝากกล้องมา ไปตักเอาตักเอา
ตักเลยเอาไปกินมันมืดๆกันนะคนต้องไปเห็นครับอีหลาอีหลาเพชรด้วยนี่หืมอีหลา
แซ่บบ่ลูก
แต่ยังว่าเผ็ดยังสิมาถามมาเสียบอยู่
ค่อยๆค่อยๆ
อืม
อย่าสิดอย่าสิด
มีสิทธิ์เอง
อย่าสิ บอกว่าอย่าสิดอย่าสิด
บอกว่าอย่าซี
แม่แม่ซื้อค่ะแม่
แกงหน่อไม้เผ็ดบ่
บอกว่าอย่าซีดอย่าซีดอย่าซีด
อย่าสิด
นี่เป็นชีวิตนะครับยูทูบเบอร์
เอาเอาไป
เขาเขาเอาข้าวเหนียว
บรรยากาศครับบรรยากาศกองถ่าย
ข้าวเหนียวแบบนี้ไปเขาไปกินพุ่นมันจังบ่กวนกินเขายกไปพุ่นจักสองสามอัน
อายะถามเคยไปได้ไปบอกเขาเจ้าก็กินซ้ำนี่แหละ
โอ้ยใส่ตรงโทรศัพท์ห้า
แต่บอกว่าเสียกับแกงเอาไว้ แล้วว่าบ่ จะคนเรียจะคนเกี่ยวไปเรียจะคน สิบอยู่สิบอยู่ โอ้ยอีหลีดิ ครับสองหนึ่งถ่ายอยู่โดม สมึงอยู่ใส่ก่อน ถ่ายอยู่โดมอยู่ห้องพักพี่สองไปถ่ายอยู่ห้องพักแล้วว่าถ้าไปโดมบอกแค่ก่อนไปไปเอาไปเคยได้ยินแต่ว่าหมอลำก็เขายูทูบเบอร์ก็เขาไปไปพี่น้องยูทูบเบอร์ขอเขาเอาเอาคน.